ไม่ต้องมาตีสนิทเลยนะ ไม่ต้องเลย เน่อย่ามาเรียก กินขนมปังยัง ไอ้ทอง ทองไม่ต้องเลย ต้องเลย ทองอย่านะ อย่านะ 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 อย่า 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 แหมเขาคุยกับดอลล่าร์ ตัวเองอยากมาคุยด้วยสิ หืม หืม ดอลล่าร์ เออ เพราะน่าให้ขนมปังแล้วไม่ใช่เหรอ อืม ไม่อาบน้ำกันเหม็นทั้งสองตัวเลย ไม่ยอมอาบน้ำ โคล่าอยู่ทุ่งนาน่ะ เขาสะอาดสะอ้าน เขากระโดดลงน้ำ ไม่ต้องเลย ฟันไม่แปรงด้วย เหม็น นี่ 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 เอา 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 เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลย ตีสิ <laughs> ไปแล้ว เบื่อ